ถึงมือแล้วครับกรงกล้อง Smallrig ครับ วัสดุเป็นแบบ Eco ซะด้วย อืม ดูข้างในกันเลยดีกว่า แบรนด์ Smallrig นี่ก็เป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าทำอุปกรณ์สำหรับกล้องมาได้เยอะนะครับ แล้วก็ราคาโอเค คุณภาพดีนะครับ Smallrig เป็นอะไรที่ไว้ใจได้ และนี่ก็คือหน้าตาของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ นี่ โอ้ เป็นเคสสำหรับใส่กับกล้อง เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ ก็จะมีตัวล็อกตรงตรงนี้มาให้ด้วย จุดล็อกนะครับ มันก็จะมีตัวด้านข้างตรงนี้ กับด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถดึงออกมา ไขได้ อ๋อ นี่ไงเขามีหกเหลี่ยมมาให้เนาะ ตรงนี้ก็ไขได้นะครับ เป็นแม่เหล็กนะ ตรงนี้สามารถเก็บปุ๊บ ได้เลย สบายมาก ตรงนี้ก็เป็นสกรูสามารถใส่กับพวกขาตั้งกล้องได้ สามารถถ่ายแนวตั้งได้นะ ติดแล้วก็ถ่ายแนวตั้งได้นะครับ ด้านบนนะครับ มีตัว hot shoe cold shoe เขาเรียก cold shoe สามารถใส่พวกไฟพวกหน้าจอมอนิเตอร์เพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถต่อตัวแยกได้ ติด top handle ได้นะครับ ตัวนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่า วิธีการใส่ก็ครอบตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไข ถามว่าทำไมต้องซื้อกรงกล้องนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือป้องกันในเรื่องของรอยที่จะมากระทำกับตัวกล้องนะครับ สองคือช่วยในเรื่องของการติดกับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เช่น top handle หรือว่าขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับ เราสามารถติดขาตั้งกล้องไปแบบแนวตั้งได้นะครับ มีแบบนี้เนี่ยเอาตรงนี้ไปไขกับขาตั้งกล้องได้ก็ ช่วยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมใส่เป็นเจ้าตัวของ Peak Design อยู่อาจจะต้องเอาออกนะ ซึ่งมันสามารถล็อกด้านล่างตรงนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็สามารถล็อกข้างๆนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันแบบเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยหรืออะไรอย่างนี้เนาะ สามารถล็อกได้สองจุดนะครับ แล้วก็ส่วนสาย Peak Design และพวกนี้ก็เอามาแขวนตรงนี้แทนได้นะครับ เป็นการออกแบบมาได้อย่างดีเลย เดี๋ยวขอลองหน่อยนะว่าตัวไมค์โซนี่ตัวนี้สามารถใส่ตรงนี้ได้ไหม สามารถใส่ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถใส่ top handle นะครับ แล้วก็ติดจอมอนิเตอร์เพิ่มได้ หรือจะเสียบไมค์ดิจิตอลแบบนี้นะครับ แล้วก็หาตัว hot shoe เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ต่อ Ninja ตัวมอสเพิ่มได้นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของกรงกล้อง Smallrig นั่นเอง ที่ผมชอบคือไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์เนี่ย มันสามารถแบบใส่เข้าไป แล้วมันมันล็อกอะถามว่ามันแน่นไหม มันแน่นนะ มันมันไม่หลุดอะคือเขย่าไงมันก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับ แล้วก็เราสามารถแบบเอามาใช้ได้ คือไม่ต้องไปหาเหรียญละ เดี๋ยวนี้คือเราไม่ต้องแทบไม่ต้องไปหาเหรียญแล้ว แต่น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ทำให้เวลาเราไปถ่าย vlog ก็จะหนักขึ้นในอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งทางเลือกของเราก็สามารถถอดออกได้ครับ ง่ายๆเลยมันก็ไขแค่อ่าน็อตตัวเดียวนะ ถ้าเกิดทุกคนล็อกแค่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดล็อกสองตัวก็ไขนิดเดียวครับ มันนิดเดียวจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยติดอะไรสำหรับเจ้ากรงกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของมันคือ ปล่อยมันกระแทกได้เลย นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ตัว body กล้องจะเป็นรอย เพราะว่าเรามีเคสกันกระแทกอยู่แล้วนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะสำหรับเจ้าตัวกรงกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาเราถ่ายแนวตั้ง แล้วเราอยากจะ flip จอเอ่อออกมาเนี่ย เห็นไหมว่ามุมมันไม่ได้อะสมมตินี่คือขาตั้งกล้องนะครับ ตั้งอยู่แบบนี้เนาะเราจะ flip จอมาดูเนี่ยอ่ะคือไม่ได้แล้วมันติดแล้ว เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ไม่ได้ด้วย ถ้าเกิดเป็นขาตั้งกล้องที่มันขนาดเพจมันใหญ่อะขนาดเพจใหญ่ก็ไม่สามารถต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมาได้นะครับ เนี่ยมันใกล้กันเกินไปนะครับ อันนี้คือข้อเสียของกรงกล้องแบบครึ่งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเรามีกรงกล้องแบบที่มันเป็นต่อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เราก็สามารถใช้ด้านด้านฝั่งเนี่ยเป็นแนวตั้งได้ แล้วฝั่งนี้เราก็ยัง flip จอ ออกมาให้เห็นมุมภาพที่เราต้องการได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ชั่งใจดีๆนะครับ ว่าจะซื้อเป็นแบบครึ่งหนึ่งหรือว่าจะซื้อเป็นแบบเต็มไปเลยนะครับ ราคาก็ต่างกันนิดหน่อย แต่ข้อดีของ Smallrig แบบครึ่งครึ่งกล้องแบบนี้นะครับ ก็คือตัว Hot Shoe มันจะเป็นแนวเป็นแนวราบให้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแบบเต็มรูปแบบเต็มให้ดู ไอ้รูปแบบเต็มเนี่ย ตัว cold shoe นะครับ มันจะเป็นเอียง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเอียงทำไมนะครับ เขาคงทำหลบองศาพวกตัวกล้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ หรือว่าแบบหลบองศาไมค์องศาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้มันไปโดนเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่ติด แต่ว่ามันเอียงไง สมมติเราจะเอาไปติดมอนิเตอร์ มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยชอบแบบนี้มากกว่า เนี่ย แบบที่มันเป็นแนวแบบแนวราบอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมรุ่นนั้นทำแบบนั้นนะครับ ก็เลยซื้อเป็นรุ่นนี้มาแทน แล้วก็เพิ่งมานึกข้อเสียได้ว่าเออ แล้วเวลาจะ flip จอตอนถ่ายแนวตั้งเนี่ยมันจะดูยังไงวะ ก็มีวิธีแก้ง่ายๆอยู่ก็คือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็ดูผ่านโทรศัพท์เอานะครับ มันก็เออพอที่จะถูไถไปได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอุปกรณ์กล้องกันอีกในคลิปหน้านะครับ ยังไงฝากทุกคนติดตามไว้นะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ